ตอนนี้นะคะเพื่อนๆที่สวีเดนนะคะข่าว แล้วก็หลายๆช่องเพจแล้วก็ทาง TikTok แล้วก็ทาง ข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุหนังสือ แล้วก็ทางทีวีต่างๆเนาะมีการพูดถึงสงคราม เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเขามีการประชุมกัน ทีนี้เนี่ยประชุมกันเนาะแล้ว ก็มี หนึ่งในที่ประชุมนะคะนิวไม่ขอลงรายละเอียดอยากจะรวบรัดเนาะก็มีการเอ่ยให้ตื่นตัวในเรื่องของสงครามเนาะว่าสวีเดนอาจจะมีสงครามที่สืบเนื่องมาจากประเทศยูเครนแล้วก็ รัสเซียนะคะที่กำลังมีปัญหากันอยู่ ซึ่งพอเขาเอ่ยขึ้นมาแบบนี้เนาะทุกคนก็ นักข่าวก็มาตีความ คนเขียนข่าวนู่นนี่นั่นเนาะ นักวิเคราะห์นู่นนี่นั่นมันก็จะมีบางกลุ่มแบบว่ามีความวิตกกังวลแล้วก็รู้สึก ยังไงอะ สงสัยว่าตกลงสวีเดนจะมีสงครามไหมสรุปมันอะไรยังไงกันจะเชื่อถืออะไรยังไงได้เนาะถ้าถามความคิดของนิวนะคะ ในฐานะที่คุณซีเจเขาก็ ยังไงอะ อยู่ในแวดวงนี้เนาะเกี่ยวกับพวก รัฐบาลนู่นนี่นั่นพรรคนู้นพรรคนี้เนาะถ้าถามในมุมมองก็คือเขาเป็นการพูดออกความคิดเห็นให้คนสวีเดนตื่นตัวแต่ไม่ตื่นความกลัวนะคะตื่นตัว เพราะว่าอาจจะมีแต่เปอร์เซ็นต์การมีเนี่ยน้อยมากแต่คือเขาพูดไว้เพื่อให้ทุกคนมีการเตรียมพร้อมอย่างเขตที่บ้านนิวอยู่นะคะ จะมีการซ้อม เปิดไฟเปิดเสียงสัญญาณแบบเตือนภัยค่ะ วันนึงนะคะสองครั้งตอนบ่ายถ้าจะไม่ผิดช่วงเช้าแล้วก็บ่ายโมงแล้วบ้านที่นิวอยู่จะอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำทะเลสาบเนาะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นค่ายทหารเราจะได้ยินเสียงยิงปืนตลอดเขาจะมีการซ้อมยิงปืน เกือบทั้งวันนะคะกลางคืนก็ได้ยินซึ่ง เขาเพียงแค่ให้เรารู้สึกมีความเตรียมพร้อม มีความตื่นตัวอย่าแบบว่ายังไงอะชิลๆซะมากไปเนาะเพียงแค่นั้นให้มีการเตรียมตัวไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องกลัวต้องหวาดกลัวแล้วก็ตื่น ตระหนกเกิดความกลัวเนาะแล้วก็ข่าวก็คือเหมือนที่เมืองไทยอะ มีการพูดเหมือนเป็นการขายข่าวสร้างความตกใจเนาะแต่มีการวิจารณ์แบบไม่ควรที่จะพูดเพราะว่าการสื่อไปไม่ค่อยจะชัดเจนแล้วคนไปเสริมไปคุยไปพูดต่อเนี่ยไปแพร่หลายต่อ คือตีแขนงกันไปเนาะทำให้บางทีเด็กๆเกิดความกลัวเนาะตรงเนี้ยเขาก็มีการเตือนเนาะมีการเตือนว่าอย่าเสพข่าวมากสักจนเกินไปเพียงแต่เขาบอกให้รับรู้ไว้นะคะเพราะนั้นเสพข่าวอย่างมีสติสงครามอ่ะเรากำหนดไม่ได้ว่าจะมีหรือไม่มีแต่เปอร์เซ็นต์การมีอ่ะน้อยมากนะคะแต่ถ้าจะมีเราจะ หลีกเลี่ยงอะไรได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องเตรียมพร้อมเนาะเตรียมพร้อมเอาไว้เหมือนอย่างช่วงโควิดน่ะ ประเทศปิดเราก็ต้องเตรียมพร้อมเกี่ยวกับพวกอาหารแห้ง ตอนนั้นมีการแบบว่าแย่งชิงกันกระดาษทิชชู่จำได้ไหมคะที่อเมริกาที่เขตยุโรป ถัดไปเนาะซึ่งประเทศสวีเดนเขายังแซวเลยว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ผลิตกระดาษทิชชู่นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแย่งกับเขากระทงกระเทียมเครื่องทงเครื่องเทศตอนนั้นเนาะช่วงโควิดลงระบาดใหม่ๆมันก็เขาก็อยากให้ตื่นตัวแบบนั้นแต่ไม่ได้แบบว่าตื่นตระหนก บ้าบออะไรกัน <laughs> ขนาดนั้นเนาะแล้วก็มาพูดต่อกันสร้างความตกใจแบบว่าสติแตกสติหลุดกันเนาะตรงนี้ก็ต้องใช้สติ อ่านข่าวแบบมีเหตุและเสพข่าวแบบมีเหตุและผลนะคะอย่าไปตื่นตระหนกตกใจแต่ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้ก็ดีค่ะน้ำไฟเนาะให้คิดเหมือนเราเตรียมพร้อมกับช่วงที่โควิดระบาด ก็ประมาณนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่า อะไรอะ จนแบบว่าเสพจนเราแบบว่า เราแบบยังไงอะ หาจุดความชัดเจนความเป็นจริงไม่เจอเนาะอย่าไปเสพมากอย่างมันจะเสียสุขภาพจิตค่ะก็เตรียมพร้อมไว้ก็ฟังไว้ก็คอยอัปเดตข่าวเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนถ้าเกิดอ่านข่าวจริงๆก็ทราบก็เป็นที่ทราบดีว่า ระหว่างรัสเซียกับประเทศยูเครนเขาก็ยังไม่มีใครแบบว่าถอยหลังคนละก้าวเนาะก็ยังมีการยื้อกันอยู่มีการแย่งมีการมีปัญหากันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตื่นตัวไว้ก็ดีค่ะแต่อย่าไปตื่นตระหนกตกใจจนแบบว่าเป็นภัยต่อสุขภาพจิตนะคะตรงนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะตอนนี้นิวพักเบรกค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะเสพข่าวแบบมีสติ กันนะคะ